เรื่องย่อ Club Friday the Series ตอนรัก 7 ปี ละครช่องวัน31 ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 3:15 น.รัก 7 ปี เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมนี้ค่ะ เพราะความรักของริสาครีเอทีฟสาวสวย ผู้มีอาชีพคิดสร้างสรรค์รายการเกมโชว์ต้องพังลงเมื่อเดินทางมาถึงปีที่ 7 ความเสียใจและเจ็บปวดกับการต้องสูญเสียความรักครั้งนี้ทำให้ริสามีความเชื่อว่าคำว่าอาถรรพ์เลข 7 ที่เคยมีคนเตือนเอาไว้นั้นมีผลกับความรักของริสาจริงๆถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนที่พยายามเตือนสติริสาว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่เพียงความบังเอิญหรือเพราะระยะเวลา 7 ปีอาจจะเป็นระยะเวลาพอดีที่ทำให้ความเบื่อเข้ามาทำหน้าที่แทนความรักแต่ริสาก็ยังเฝ้าแต่คิดหาทางว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ความรักครั้งต่อไปของริสาจะต้องไม่กลับมาทำให้เสียใจอีกครั้งเมื่อถึงปีที่ 7 เพราะเป็นครีเอทีฟคิดรายการเกมโชว์ริสาจึงเอาหลักการในการทำงานมาใช้ในการออกแบบความรักของตัวเองด้วยการคิดหาทางแก้ปัญหาประหนึ่งว่ากำลังคิดทำรายการแต่สิ่งที่ริสาคิดไม่ทันหรืออาจไม่ทันคิดก็คือการดึงเอาคนหลายคนเข้ามาเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัวเองจากความทุกข์ในความรักของริสาครั้งนี้มันมีผลอย่างไรกับหัวใจของคนเหล่านั้นริสาจึงเริ่มมีความรักกับคนหลายคนโดยเริ่มต้นความสัมพันธ์ในเวลาต่างๆกันและหวังว่าเมื่อถึงเวลา 7 ปีถ้าความรักกับคนไหนมีอันต้องพังริสาก็จะยังมีความรักของอีกคนไว้ทดแทนเมื่อต้องคบกับคนหลายคนจากผู้คนหลากหลายที่ผ่านเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวริสาพบว่าคนที่เข้ามาในชีวิตมีทั้งเล้งหนุ่มหล่อและแจแปนสาวเท่ทำให้ริสาต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามความรักของแต่ละคนกลางวันริสาอาจจะต้องอยู่ในลุคแมนๆเพื่อจะได้ใช้ชีวิตรักกับแจแปนและแต่งตัวเป็นสาวสวยเปรี้ยวเพื่อออกไปเที่ยวกับเล้งในเวลากลางคืนแต่เพราะว่าความรักไม่ใช่เกมโชว์ที่มุ่งคิดแต่จะเอาชนะเพียงอย่างเดียวเพราะรักเป็นเรื่องของการใช้หัวใจและความรู้สึกที่สำคัญการคิดแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งอาจจะนำมาซึ่งปัญหาที่ใหญ่กว่าแบบที่ริสาก็คิดไม่ถึงเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันต่อได้ใน Club Friday the Series ตอนรัก 7 ปีที่ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 3:15 น.ค่ะทางช่องวัน31 เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ